สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นนิทานเรื่อง หนังสือเล่มนี้กินหมาของฉันไป ของริชาร์ดเบิร์นค่ะ แปลโดยรุ่งอรุณสัมปัชลิตนะคะ นี่นะคะ เป็นของ สำนักพิมพ์นานมีบุ๊คคิดดี้นะคะ ค่ะ ก็หนังสือเล่มนี้มันต้องเปิดอ่านเองนะ เด็กๆถึงจะสนุก เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของเบลล่าที่จูงหมามาอยู่ๆหมาก็หายไปเฉยเลย ก็เบนมาช่วยเบนก็หายไป รถตำรวจมาช่วยก็หายกันไปหมดเลย เอ๊ะแล้วเขาจะให้ทำยังไงต่อหน้า ก็ ถ้าบอกก็จะจบเลยนะเนี่ย ค่ะ ก็ ถ้าเขาให้ตะแคงหนังสือแล้วก็เขย่าเด็กก็จะมีส่วนร่วมในการ อ่านด้วยเนาะแล้วก็ได้ทำจริงๆ พอเขย่าปุ๊บอ้าวกลับมาแล้ว แต่ไม่รู้กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ทีนี้ อีกแล้ว หมออ่านข้างในอีกแล้ว ขออ่านนิดนึงนะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ หนังสือเล่มนี้เพิ่งกินหมาของฉันไป เป็นเรื่องราวของเบนเบลล่า และเจ้าหมาตัวเบิ้มที่ใครได้อ่านก็ต้องขำอารมณ์ดีแน่นอน เมื่อคุณพ่อคุณแม่อ่านจบอาจลองชวนเด็กๆพูดคุยว่าเด็กๆเห็นอะไรหายไปบ้าง อะไรโผล่ออกมาบ้าง โผล่กลับมาครบทุกชิ้นหรือไม่ และกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ ก็คือความจดจ่อใส่ใจ หนังสือเล่มนี้ชวนให้เด็กๆสงสัยและอยากรู้ว่า ถ้าเขย่าหนังสือแล้วของจะกลับออกมาไหมทำให้เด็กลองเขย่าเอง ก็คือริเริ่มลงมือทำ อีกทั้งเด็กๆยังได้เชื่อมโยงความรู้เดิมว่าของที่หายไปเรียกว่าอะไร และของเหล่านั้นกลับออกมาเหมือนเดิมหรือไม่ จำเพื่อใช้งาน ทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จหรือ EF ที่ใครๆชอบพูดหนังสือเล่มนี้เขาก็จะเขียนเนี่ยนะนี่นะเน้นเรื่อง EF EF คืออะไรคะ คือกระบวนการทำงานในสมองส่วนหน้าของมนุษย์ ส่วนที่ควรพัฒนา เพราะจะพาเด็กๆไปสู่ความสำเร็จในการเรียน การประกอบอาชีพ การเห็นคุณค่าในตัวเอง และการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้ ทักษะเหล่านี้พัฒนาเร็วในเด็กวัย 3-6 ปี และจะติดเป็นนิสัยไปตลอดชีวิต โดยเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนา EF ก็คือการอ่านนั่นเอง ทักษะ EF ได้แก่ 1. กลุ่มทักษะพื้นฐานประกอบด้วยทักษะจำเพื่อใช้งาน ยั้งคิดไตร่ตรอง ยืดหยุ่นความคิด 2. กลุ่มทักษะกำกับตนเองประกอบด้วยทักษะจดจ่อใส่ใจ ควบคุมอารมณ์ ติดตามประเมินตนเอง 3. ทักษะปฏิบัติประกอบด้วยความสามารถในการริเริ่มลงมือทำ วางแผนจัดระบบดำเนินการ มุ่งเป้าหมาย ก็ หมอ ว่าอันนี้นะภาพนี้ก็สีสวย รูปภาพ ก็ดีมากเลยนะ ดูหมาที่ตัวเบ้อเริ่มมากเลย <laughs> หมาตัวใหญ่กว่าเด็กเลยนะ ค่ะแล้วอยู่ๆมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยหมอว่าเด็กเล็กอ่านก็จะงงนะเฮ้ยมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีการช่วยกันเนาะมันต้องมีการมีจดหมายจากเบลล่าเขียนกลับมาด้วยนะก็ หมอเอามาให้ลูกอ่านตั้งแต่ตอนเล็กๆนะตอนนั้นเขาก็ยังงงๆอ่ะจับเขย่าก็เขย่าพอโตขึ้นมาเมื่อวันก่อนเอามาอ่านเขาบอกโอ้ยเล่มนี้ไม่ได้อ่านนานแล้วนะ พอให้มาอ่านก็รู้สึกเขาก็ขำอ่ะนะแล้วก็บอกว่าให้เอามารีวิวนะในระหว่างนี้เขาก็อ่าน ตาม <coughs> ได้ด้วย ค่ะมีจดหมายขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหมอมาอ่านว่าเนี่ยมันจะต้องเด็กๆจดจำว่าอะไรหายไปอะไรกลับมาเขาก็ได้คิดนะค่ะก็เป็นหนังสือที่น่าอ่านนะคะราคา115บาท ก็ถ้าอยากมาตรวจกับหมอโอก็มาได้นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแล้วก็ สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่ด้านล่างขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ